สวัสดีค่ะ พี่น้ำพี่ชัดนะคะ ร้านรองเท้าพี่ชัดพี่น้ำค่ะ ร้านรองเท้ามือสองร้านพี่ชัดพี่น้ำนะตอนนี้ของมาแล้วรับของมาก็จะมารีวิวเหมือนเดิมนะ คู่ใหญ่ๆสวยๆเลยใหญ่ๆบิ๊กๆกันเลยคลิปนี้นะใครชอบสวยๆชอบใหญ่ๆร้านนี้เลยเข้ามาคัดกันได้เลยนะคะอันนี้รีบอกเห็นนะนี่ใหญ่มาก ให้ดูพื้นนะ สวยใหญ่แล้วพื้นต้องเต็มอย่างนี้เลยใครชอบสวยๆ ใหญ่ๆนะ เบอร์ใหญ่ต้องที่นี่เลย ร้านรองเท้าพี่ชัดพี่น้ำนะคะส่งกันมากมายส่งทุกจังหวัดทั่วประเทศนะคะ ขั้นต่ำ40 คู่ก็จะได้ราคาส่งในคู่ละ150 บาทนะแต่ถ้า100 คู่ขึ้นไปเราก็จะส่งคู่ละ140 บาท มาเลยจ้าของเข้ากันอีกแล้วนะของเข้าตุมๆปังๆกันเลยจ้า ให้ดูว่าคลิปนี้นะ มีอะไรบ้างมีรูปแบบรองเท้าแบบไหนบ้างนะใครชอบใหญ่ๆติดต่อมาได้เลยทักเข้ามาได้เลยคัดที่ร้านนี้เลยนะคะ ร้านพี่ชัดพี่น้ำนะ บ้านรองเท้าร้านประสิทธิ์ค่ะ ชอบใหญ่ๆบิ๊กๆเบิ่มๆโทรหาพี่น้ำพี่ชัดได้เลย เข้ามาคัดได้นะคะ ดิเซนเต้เห็นป่ะคู่ใหญ่แล้วต้องพื้นอย่างนี้สภาพอย่างนี้เลยนะของเราจะเน้นเดิมๆนะคะ คู่ใหญ่ ชอบคู่ใหญ่ต้องร้านนี้เลยเข้ามาคัดติดต่อเบอร์พี่ชัดพี่น้ำได้นะคะ แล้วก็ นอกจากใหญ่ๆแล้วนะของเราจะไม่มีขาดเย็บหน้าเท้า ขาดเย็บหน้าเท้าตรงนี้เราจะไม่มี ถ้าอยากจะเอาขาดเย็บไปหาที่อื่นเพราะว่าของเราไม่มีพอเปิดกระสอบมาเราก็จะมาเปิดกระสอบแล้วก็เช็คตำหนิให้อีกรอบนึงนะ ส่วนรูปแบบลูกค้าต้องเลือกเองต่างจังหวัดก็เลือกเองได้ถ้าเกิดว่ามาไม่ได้นะวิดีโอคอลในไลน์ add เป็นเพื่อนกันในไลน์เข้ามาเลยแล้วก็เลือกพี่น้ำก็จะหยิบให้ดูทีละคู่อย่างเงี้ยเหมือนกับในรีวิวอะหยิบให้ดูทีละคู่จะบอกยี่ห้อบอกไซส์เสร็จสรรพเลย คุณอยากจะดูข้างหน้าข้างๆนี่เลยโอเค
บอกว่าใครจะมาเองก็ได้ไม่ว่าอยู่แล้วมาได้หมด
ใครอยากจะมาก็มาได้เลยไม่ว่ากัน
เพราะลูกค้าที่มาค้าประจำมาเองเยอะ
ใช่ ลูกค้าประจำเราเยอะมาคัดเองกันเยอะนะเนี่ยพื้นต้องอย่างนี้เลยเห็นปะ
แต่ถ้าใครอยู่ต่างจังหวัดอยากจะมาเองก็ไม่ว่าบอกได้เลย
ใครอยู่ต่างจังหวัดนะอยู่ไกลๆอยากจะมาก็ไม่ได้ว่าอยากมาก็มาได้
มาได้เลยเราชัวร์ๆ
โอเค ใหญ่พื้นต้องอย่างนี้เลยสภาพดีนะเน้นสวยใครชอบใหญ่ๆนะคัดเข้ามาคัดได้เลยจ้ะ
เน้นเองเลือกเองค่ะเลือกเองขี้เหร่เองสวยเองแล้วแต่ลูกค้าไม่สนใจอยู่แล้ว เราแต่แล้วแต่ลูกค้า อยากจะเลือกขี้เหร่ไปขายก็เลือกได้นะน้ำบอกเลย
มี แล้วแต่คุณชอบอะไรมีหลากหลายรูปแบบ
ถ้าอยากจะเลือก เลือกสีพื้นก็ขี้เหร่แต่ขายดี
ก็แล้วแต่คุณแล้วแต่คุณชอบอ่ะแล้วแต่คุณจะเลือกเองแล้วแต่สายตาคุณสายตาใครสายตามันเห็นไหม
บอกลูกค้าเลยว่ามาเองได้มาเองได้วิดีโอคอลได้แล้วแต่เลย
ใช่
แต่นัดกันนะนัดให้ของมาเยอะ
มาเองได้หมดอยู่ใกล้อยู่ไกลอยู่ต่างจังหวัดคุณอยากจะมาอ่ะมาได้หมด
มาเลย
คลิปนี้ก็จะโชว์รูปแบบที่แบบว่าใหญ่บิ๊กบิ๊กอ่ะคือ 41 ขึ้นไปอย่างเงี้ยใหญ่เบิ่มเบิ่มใครชอบคู่ใหญ่ก็
ใหญ่มาตรฐานบอกเขาด้วย
บ้านรองเท้าร้านประสิทธิ์หรือว่ารองเท้ามือสองพี่ชัดพี่น้ำนะ ก็ใหญ่มาตรฐานนะใหญ่ปกติอ่ะใหญ่เวอร์เวอร์เวอร์วังอลังการใหญ่แค่ไหนอะคุณต้องการมันไม่มีก็คือใหญ่ปกติอ่ะ ใหญ่ปกติสวยๆอ่ะคุณดูพื้นนะ พื้นต้องให้ได้อย่างนี้นะรองเท้าคู่ใหญ่อ่ะ สวยๆเบอร์ใหญ่ๆนะ พี่ชัดพี่น้ำเอามาหมดเลย อยู่ต่างจังหวัด ไกลๆใครอยากจะมาก็มาได้เราไม่ได้ว่า อยากมาก็มาได้เลยคลิปนี้ก็จะมาโชว์รูปแบบเหมือนเดิม นะขั้นต่ำ40 คู่เนี่ยราคาเนี้ยเราส่ง ทุกแบบเลยเราส่งคู่ละ150 บาท เห็นนะ ดูพื้นดิ พื้นต้องงี้สภาพต้องงี้แล้วก็ขาดเย็บหน้าเท้าไม่มีนะ ย้ำกันอีกรอบนึงใครต้องการขาดเย็บก็ไปที่อื่นเพราะว่าที่ร้านเราไม่มี สวยกันเลยอ่ะเนี่ยเห็นปะ มีทุกแบบเลยทุกสไตล์ทรงสปอร์ตลำลอง กีฬาใส่เที่ยวหรือว่าเป็นหนังนะเราก็จะส่งราคาเดียวค่ะ ใหญ่ปกติใหญ่ปกติ ฟิล่านี่ฟิล่า นอกจากใหญ่ๆแล้วนะคุณเพื่อนๆดูนะทุกคนดูนะเนี่ยพื้นต้องอย่างนี้เลยนะ เบอร์ใหญ่จริง สภาพกิ๊กจริงเลยแต่ต้องพื้นต้องอย่างนี้เลย พื้นต้องอย่างนี้ด้วยมันถึงจะขายดีขายได้มันจะปล่อยง่าย ลูกค้าต่างจังหวัดนะวิดีโอคอลได้ถ้าเกิดว่าไกลจริงๆหรือถ้าใครอยากมาได้ โทรนัดกันก่อน คลิปนี้นะรองเท้าพี่ชัดพี่น้ำก็จะมารีวิวให้ดูว่า รอบนี้ที่มาแบบไหนมั่ง แล้วก็ ใหญ่อันนี้บอยลอนดอนโอ้ใหญ่มาก บอยลอนดอนอันนี้บอยลอนดอนนะ ใหญ่มาก ไม่ขาดไม่เย็บ ใหญ่จริง ตอนนี้ของเข้ามาเยอะนะ ของเข้าทุกวัน ลูกค้าประจำก็เยอะเหมือนกัน ทั้งมาเองทั้งวิดีโอคอลต่างจังหวัด ลูกค้าเยอะมาก เนื่องจากอั้นมั้ง เราปิดโควิดเนี่ยปิดโควิดตั้งหลายเดือนนะเนาะ ก็ไม่มีของขายลูกค้าก็ไม่มีเหมือนกัน มาเลยจ้า สนใจรองเท้าร้านพี่ชัดพี่น้ำนะ ของเข้าทุกวันนะคะ โทรสอบถามเบอร์ตรงได้เลยเบอร์โทรพี่ชัดนะ 0875013868 เบอร์โทรพี่น้ำก็ 0851214899 โทรสอบถามได้เลย โทรด่วนเบอร์ตรงจะสะดวกและรวดเร็วกว่านะคะ ใครอยากจะเข้ามาก็โทรเลย โทรเบอร์ตรงได้เลยจ้า เราชอบนะลูกค้าคนไหนที่โทรมา
เราเข้ามาเราชอบให้อยากให้ลูกค้ามาเองบอกเลย
แล้วอีกอย่างหนึ่งเราก็อยากให้ลูกค้ามาเองด้วยมาเห็นกับตา ของคุณเองนะ
ใจก็เลือกไม่ใจไม่เป็นไร
ใช่ค่ะ ถ้าลูกค้าบางคนมาแล้วไม่ถูกใจเราก็ไม่ได้ว่าเราไม่ทำหน้าบูดหน้าเบี้ยวใส่ลูกค้านะ คือแล้วแต่ความพอใจของลูกค้าเลย บางคนน่ะเข้ามาแล้วไม่ได้ คุณไม่ต้องกลัวว่าเราจะโกรธนะ เราไม่โกรธ <laughs> เพราะว่า รูปแบบที่คุณต้องการบางทีอาจจะไม่โดนอาจจะไม่ถูกใจอะไรอย่างนี้ มันเป็นสิทธิ์ของคุณ เราไม่โกรธเราไม่ทำหน้าเบะใส่ลูกค้า หน้าบูดหน้าเบี้ยวใส่ลูกค้าเราไม่มี เรายินดีต้อนรับลูกค้าทุกท่านเลย สนใจก็โทรสอบถามกันมาก่อนได้นะ ตอนนี้พี่น้ำย้ายจากบ้านแม่จากเส้นกาญจนา เส้นบางใหญ่อะย้ายมาอยู่ตรงศาลายาแล้วนะคะสำหรับลูกค้าที่จะเข้ามาเดี๋ยวโทรสอบถามเส้นทางแล้วก็จะแชร์ location ไปให้ลูกค้าวิ่งมาง่ายๆนะ มันจะได้สะดวก ไม่หลงด้วยสำหรับลูกค้าต่างจังหวัดเขาอยากจะมาเองอย่างเงี้ย ส่วนมากจะหลงไง ก็โทรได้นะ โทรได้ตลอดเลยจ้า คลิปนี้ก็จะโชว์รูปแบบที่แบบว่าใหญ่ๆนะ ใหญ่จริง ใหญ่ปกติใหญ่ปกติ ไม่ได้แบบใหญ่พิเศษเวอร์วังอลังการก็คือใหญ่ปกติอะแหละดูพื้นต้องอย่างนี้เลยนะ นอกจากใหญ่แล้วพื้นต้องเต็มด้วย มากมายหลากหลายรูปแบบแล้วแต่ลูกค้าจะชอบนะ ต่างจังหวัดอยู่ไกลอยากมาก็มาได้ แต่ขอให้นัดกับเรานิดนึง เราชอบ เราอยากให้คุณมาเห็นกับตามาเลือกเอง เห็นไหม สวยๆใหญ่ๆกันเลยคลิปนี้ ของเราจะทยอยมาเรื่อยๆนะคะ ตลอดทั้งอาทิตย์เลย เข้าทุกวัน ตอนนี้มีของเยอะ ของเข้าทุกวัน ทยอยกันเข้ามาได้สำหรับลูกค้าที่ต้องการจะเข้ามาคัดนะ ทั้งลูกค้าใหม่และลูกค้าเก่า ลูกค้าประจำเราก็เยอะ ใหญ่ๆใหญ่ๆมาที่นี่ได้นะแต่ใครจะมาหาคู่เล็กอ่ะ ปฏิเสธไปเลยนะปฏิเสธไปก่อนเลยเพราะว่าที่ร้านเราไม่มีจริงๆมีแต่คู่ใหญ่ๆดูพื้นนะ พื้นต้องให้ได้อย่างนี้คือใหญ่ ใหญ่สภาพข้างในสวย upper สวย body สวยพื้นต้องสวยด้วย บ้านรองเท้าร้านประสิทธิ์หรือว่ารองเท้าพี่ชัดพี่น้ำนะ เปิดบริการทุกวันเข้ามาคัดกันได้เลยจ้า เปิดเสรีเปิดคัดได้ทุกวันทุกคนด้วยต่างจังหวัดก็เข้ามาได้จ้าถ้าเกิดว่าอยากจะมานะ คือให้ดูพื้นน่ะพื้นสวยมาก เห็นไหมมันก็จะเป็นยี่ห้อหลักๆอะไรยี่ห้อที่คุ้นเคยยี่ห้อตลาดทั่วไป เห็นไหม ใหญ่จริงใหญ่จริง ใหญ่จริงใหญ่จัง มาค่ะ ร้านพี่น้ำพี่ชัดนะคะ
หรือบ้านรองเท้าพลาสติก ร้านเดียวกัน
หรือว่าบ้านรองเท้าร้านประสิทธิ์นะ ของลงมาเราก็จะรีวิวให้ดูคลิปนี้นะรูปแบบรองเท้าแล้วก็จะเป็น big size นิดนึง ก็คือใหญ่ไปเลยอ่ะใครที่อยากหาคู่เล็กนะพี่น้ำพี่ชัดปฏิเสธไปก่อนเพราะว่าร้านเราอ่ะ
มันจะใหญ่
70% 80% แหละ 80% จะเป็นคู่ใหญ่ ใหญ่อย่างเดียว ไซส์ผู้ชายเป็นหลักอ่ะ เห็นไหมสังเกตไหมว่าในคลิปอ่ะพี่น้ำหยิบมาคือไม่ซ้ำ รูปแบบจะไม่ซ้ำกันเลย มือสองมันจะมีแบบเดียวคู่เดียวไซส์เดียว มันจะมีแบบอย่างนี้หลายไซส์ หลายสีไม่มีมันไม่ใช่ของมือหนึ่ง ถ้าของมือหนึ่งมันจะครบไซส์ครบสีนะ เห็นไหมพี่น้ำหยิบมาแต่ละคู่เห็นปะไม่ซ้ำกันเลย รูปแบบแต่ละตัว มันจะหลากหลายอ่ะ มันจะคะกันไป เป็นผ้าใบ เป็นหนัง ทรงสปอร์ต เป็นผ้าอะไรอย่างเงี้ยเห็นไหม ทรงกีฬาเนี่ย อันนี้ ASICS พื้นสวยมากนะ อันนี้ Converse เลยอะ ใหญ่มาก เห็นไหมพี่น้ำยกมาเนี่ยคุณเห็นปะมันไม่ซ้ำกันเลยเห็นปะ มันจะแตกต่างกันออกไปเยอะแยะมากมาย เปิดบริการทุกวันนะคะ ยินดีต้อนรับลูกค้าทุกท่านเลยจ้า ต่างจังหวัดอะอยากมาก็มาได้ มาคัดเองได้ด้วยตัวเองเลย
แต่มาให้ตรงเวลาบอกมาให้ตรงเวลานะ
สมมุติว่านัดกัน9โมงเงี้ย9 โมงคุณต้องถึงคุณต้องตรงเวลานิดนึง
ต้องมาให้ถึงหน่อย เพราะมันมีลูกค้าเจ้าอื่น
ใช่
มันเขามา
เพราะว่าเดี๋ยวพอถ้าเกิดว่าคุณไม่มาอย่างเงี้ยแล้วลูกค้าเจ้าอื่นล่ะที่เรานัดไว้อะใช่ปะ
เขาก็มาคัดไปหมดคุณก็มาเสียเที่ยวอะไรเงี้ย
ใช่ค่ะ มาไกลๆขับรถมาตั้งไกลตั้งแต่มืดอะไรอย่างเงี้ย พอมาถึงแล้วโดนคัดไปหมดแล้วไม่มีของ
ไม่มีของของหมด เพราะฉะนั้นมาให้ตรงเวลาถ้าคิดจะมาได้หมดอ่ะแต่คน
ใช่ค่ะ
รอบๆนอกบอกในกรุงเทพอะไรเขามากันอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
ไม่ต้องห่วง
คือลูกค้ามันจะเข้าทุกวันนะนึกออกไหมแต่ว่าเราพยายามจะนัดให้เวลาที่แบบว่า
มีของเยอะ
ไม่ซ้ำกัน แล้วเราจะมีของเยอะ
แล้วมีของเยอะๆมีของเยอะไม่เกี่ยวกับซ้ำ
มีของเยอะๆให้ลูกค้าคัด
แล้วค่อยนัดมา
ถ้ามีของเยอะแล้วคุณจะได้คัดได้ไง เราต้องมีของเยอะ แล้วถึงจะนัดลูกค้าได้ เห็นไหม สวยมากนะ ที่มันสวยเพราะอะไร เพราะว่ามันคู่ใหญ่ไง แล้วก็สภาพมันคือแบบ กิ๊บมาก คือสวยเลยอะ เห็นไหม อันนี้เป็นผ้าใบนะ เป็นผ้านะ เป็นลำลองอะใส่เที่ยว มาจ้า มาจ้า เปิดทุกวัน ร้านรองเท้าพี่ชัดพี่น้ำนะคะ หรือว่าบ้านรองเท้าร้านประสิทธิ์นะ เปิดให้บริการทุกวัน เพียงแต่โทรสอบถามโทรนัดกันเข้ามาคัดได้นะ บอกเบอร์โทรกันอีกรอบนึงนะคะสำหรับลูกค้าใหม่นะ เบอร์โทรพี่ชัด 0875013868 เบอร์พี่น้ำ 0851214899 โทรเลยนะ โทรเลยเราชอบลูกค้าที่โทรเลย มันจะถามไวตอบไว
แล้ว เราชอบลูกค้าที่มาเองด้วย
แล้วก็ชอบลูกค้าที่มาเองด้วย
มาคัดเอง
มาเลยมาเลย เห็นไหม คลิปนี้ก็โชว์รูปแบบใหญ่ๆอย่างเดียวนะ เพราะมันใหญ่มันมาก็ใหญ่หมด 80% จะเป็นคู่ใหญ่ถ้าใครจะมาหาคู่เล็กนะ ไปที่ร้านอื่นเลย
ไม่มี ไปดูร้านอื่นก่อนได้เลยบอกไปดูร้านอื่นก่อน
ไปดูร้านอื่นก่อนได้เลยนะ ผ่านร้านเราไปก่อน เพราะว่าร้านเราอะ หลักๆคือไซส์ใหญ่เลยนะ เป็นไซส์ใหญ่ ไซส์เล็กๆ ไซส์ผู้หญิงจะน้อย เห็นไหม เดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีไซส์ผู้หญิงเยอะๆ เดี๋ยวพี่น้ำจะรีวิวให้ดูสำหรับลูกค้าที่ ต้องการหรือว่าอยากได้อะไรเงี้ย อันนี้คือรีวิวให้ดูว่ามันใหญ่จริง ใหญ่จริงๆนะ คู่ใหญ่นะ สวย แล้วก็สภาพดีนะ เน้นใหญ่ หลักๆของเราคือจะเน้นใหญ่อย่างเดียว ใหญ่แล้วต้องสภาพดีพื้นดีพื้นเต็มอย่างนี้นะแล้วก็งานขัดเย็บตรงนี้ของเราจะไม่มีนะจะย้ำทุกคลิปเลยสำหรับลูกค้าที่ต้องการขัดเย็บก็ไปร้านอื่นได้เหมือนกันเพราะว่าร้านเราไม่มี
พูดแค่รอบสองรอบ
โอเค ของเราไม่มีนะ เห็นนะ มีหมดจ้ะ แล้วลูกค้าจะถามมาเยอะว่าขายเกรดไหนแบบไหนอะไรเงี้ยเราจะพยายามรีวิวให้ดูนะ ขายเกรดเดียวแบบเดียวงานเหมาอ่ะงานเหมายกกระสอบเราไม่ได้ขายนะ
เกตถาม
ลูกค้าถามมาเยอะ พี่มีงานเหมายกกระสอบไหมของพี่ไม่มีพี่มีเกรดเดียวของพี่งานคัด เกรดนี้เลยส่งคู่ละ150นะขั้นต่ำ40คู่แต่ถ้าใครคัดได้เป็น100คู่100คู่ขึ้นไปอย่างเงี้ยก็จะส่งในราคา140 บาท เห็นไหม สวย สวยมาก แล้วก็ใหญ่มาก มาค่ะนี่ให้ดูกันเรื่อยๆ คลิปนี้ก็จะเปิดให้ดู ประมาณ2กระสอบเหมือนเดิมก็ประมาณ100คู่อ่ะ จะรีวิวให้ดู100คู่เหมือนเดิม2กระสอบ พี่นังกับพี่ชัดก็พยายามจะทำคลิปให้ดูให้เพื่อนๆดูสำหรับลูกค้าใหม่ๆก็ศึกษาจากคลิปได้เลย ดูตัวอย่างจากคลิปนะ ในคลิปก็คือของจริงที่เข้าแต่ละรอบอยู่แล้ว เห็นไหม เราไม่ได้ อ่ะ ต่อไปหมดไปแล้วนะประมาณ50คู่ เดี๋ยวเปิดกระสอบแป๊บหนึ่งนะคะ ตอนนี้ของเข้าตลอดนะทยอยเข้ามาเรื่อยๆนะคะ สำหรับลูกค้าใหม่ก็ โทรเบอร์ตรงได้เลยโทรสอบถามได้เลยนะคะนัดวันที่จะเข้ามาคัดได้เลย เปิดทุกวันของทยอยเข้ามาเรื่อยๆ อ่ะต่อมาดูต่อ สลาเซนเจอร์ อันนี้บางคนอาจจะรู้จักแล้วนะแมวกระโดด สลาเซนเจอร์ ใส่เที่ยวได้กีฬาได้ ใส่ทำงานได้ มีทุกแบบอยู่ที่นี่ ไซส์ใหญ่ อันนี้ ASICS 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 ตัวนี้เป็นรองเท้ากีฬา เป็นทรงสปอร์ต โรเซนโตทรงสปอร์ตเหมือนกันเนี่ย อันนี้เที่ยวได้กีฬาได้แหละ เป็นพื้นโฟมเบาๆเบามาก คลิปนี้พี่น้ำจะมารีวิวไซส์ใหญ่ คือของเข้าเนี่ยคือไซส์ใหญ่อย่างเดียวเลย วิลาโดสิงโตเหล็กนะ สวยมาก เลือกได้หมดนะ เลือกได้ตัวเอง เลือกได้ด้วยตัวเองหมดเลย ทุกคู่ ต่างจังหวัดอยากมาก็มาได้จ้ะ เห็นไหม ไม่ซ้ำเลย รูปแบบจะแตกต่างออกไปเลยจะหลากหลาย หลากหลายรูปทรง หลากหลายยี่ห้อ เห็นไหม ผ้าใบก็จะมีแบบหุ้มข้อหุ้มส้น มีหมด สวยไหม สวย บางคน <laughs> อยากจะหยิบเลย พอเห็นบางคู่สวยเตะตาก็อยากจะหยิบเลย เนี่ย ส่งคู่ละ150นะ ราคาส่งของเราส่งคู่ละ150ขั้นต่ำ40คู่ คุณก็จะได้ราคาส่งแล้วนะคะ ถ้าใครคัดได้100คู่100คู่ขึ้นไป ก็จะให้ราคาส่งใน140บาท140บาทนะ ถ้าคุณคัดได้100คู่นะคะ ถ้าไม่ถึง100คู่ก็150บาท ช่วงนี้ของเราเข้าตลอดนะ ร้านพี่ชัดเปิดแล้วนะคะ เปิดทุกวันเลย เปิดให้เข้ามาคัดได้ทุกวัน เห็นไหม สวย พื้นเต็ม เน้นงานเดิมๆนะ เราขายเกรดเดียว ส่งเกรดเดียวค่ะ150บาท ขั้นต่ำ40คู่ ก็จะได้ราคาส่งแล้วนะ ใหญ่ล้วนเลย
นี่บอกเป็นคลิปโชว์รูปแบบแบบเต็มๆเลยโชว์รูปแบบแบบเต็มๆ
ของเข้ามารอบนี้ก็จะโชว์ให้ดูแบบเต็มๆกันไปเลยนะ รูปแบบรองเท้าเต็มๆกันไปเลยคลิปนี้ ใหญ่ๆบิ๊กๆอย่างเดียวเลย ไม่ใหญ่แบบว่าคือใหญ่ปกติอะนะร้านเรามีนะคะใหญ่ปกติ เห็นนะ สวยๆใหญ่ๆกันไปเลยคลิปนี้ ลูกค้าคนไหนอยากได้ไซส์ใหญ่เชิญได้เลยค่ะ นะ ASICS ดูกันไปเต็มๆนะจนกว่าจะหมด100คู่พี่น้ำจะเปิดให้ดู ก็ดูกันไปเรื่อยๆ ใหญ่จริงคลิปนี้ใหญ่จริงนะใหญ่ใหญ่ใหญ่ปกติ ดูกันไปให้มันเต็มๆไปเลยรอบนี้จัดเต็มกันเลย ของมาทุกวันของเข้าทุกวันนะ ทยอยเข้าทุกวันเลยจ้า จัดเต็มจัดเต็ม ดูไปเรื่อยเลยดูจนกว่าจะหมดนะประมาณ100กว่าคู่ ดูกันไปเต็มๆเลยคลิปนี้อ่ะ หลากหลายเลยเต็มๆเลยไซส์ใหญ่ เห็นไหม คู่ละ150 บาทนะ ราคาส่ง ขั้นต่ำ40 คู่100 คู่ขึ้นไปจะได้ราคาส่งคู่ละ140 บาท ดูพื้นนะ อันนี้ใหญ่ใหญ่มากแล้วดูพื้นนะ สวยมาก มีทุกแบบทุกสไตล์เลย นะ ของเราหลากหลาย จะอยู่ที่นี่ แล้วก็เน้นไซส์ใหญ่ ส่วนรูปแบบอ่ะ ลูกค้าก็ต้องเข้ามาคัดเอง นะ ลูกค้าที่ตัวเองแบบ
ถ้าต่างจังหวัดก็วิดีโอคอลเลือกเอา
รูปแบบลูกค้าก็ต้องเลือกเอง ต่างจังหวัดเราก็ให้เลือกเองได้ วิดีโอคอลนะคะ add กันในไลน์ add เพื่อนในไลน์แล้วก็วิดีโอคอลเลือกกันเลย สดๆ ตัวต่อตัว ดูกันไปเลย เต็มเต็ม นะ เห็นไหม หลากหลาย เห็นปะมันจะไม่ซ้ำ ไม่ว่าเป็นแนวไหนสายไหนอะ คัดมาหมดเลยนะ เน้นไซส์ใหญ่อย่างเดียว ถ้าคุณเลือกไปขี้เหร่เองก็คือสายตาคุณไง เนี่ย สายตาที่คุณเลือกอะสายตาที่คุณมอง ลูกค้าแต่ละคนอะเลือกไม่เหมือนกันหรอก ใครเลือกสวยก็สวยอะใครเลือกขี้เหร่ก็ขี้เหร่อะ Converse ก็มีแล้วแต่รอบ เห็นไหม ตอนนี้เป็นทรงสปอร์ต ใส่เที่ยวได้กีฬาได้ ทอมมี่ ใหญ่จริง ใหญ่จริง อันนี้โรเซนโต เที่ยวได้กีฬาได้คู่นี้นะ 44ใครจะเข้ามาคัดนะ ต่างจังหวัดก็วิดีโอคอลได้ หรือถ้าใครอยากมาก็มา เราชอบ ให้คุณได้มา เห็นด้วยตาตัวเองนะ เราไม่ได้สร้างแบบโปรไฟล์สวยหรูแล้วแบบ ไอ้นี่อีกที่หนึ่งนะ มันไม่ใช่ คือมือสองมันต้องขายตรงไปตรงมา ขายตรงๆ ของเรามีแบบนี้ เราก็ต้องโชว์ให้ดูว่าของเรามีแบบนี้ เราถ่ายจากของจริงที่เข้าแต่ละรอบอยู่แล้ว นะ ขายจริงส่งจริง เราเปิดทุกวันนะ ส่งกันทุกวันเลย ลูกค้าคนไหนสนใจอาจจะเป็นลูกค้าใหม่นะ ก็ดูรูปแบบได้ตามคลิปเลย ศึกษาเราสองคนนะ จากคลิปได้เลยนะคะ เพราะว่าเราถ่ายจากของจริงทุกรอบเลย นะ คลิปนี้จะเป็นไซส์ใหญ่อย่างเดียวเลย โชว์ให้ดูว่าแบบใหญ่จริงอะ่ะ ใครต้องการไซส์ใหญ่นะ โทรเลย โทรหาพี่ชัดพี่น้ำได้ตลอดเวลาเลยจ้า หรือลูกค้าใหม่ที่แบบว่าไม่เคยซื้อขายกันนะ เข้ามาดูวิ่งเข้ามาดูแล้วอย่างเงี้ยไม่ถูกใจไม่ชอบไม่เข้าตา เราก็ไม่ได้ว่านะ เข้ามาแล้วไม่คุณไม่จำเป็นต้องซื้อกลับไปอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าไม่ถูกใจเราไม่ได้บังคับ ว่าคุณมาแล้วจะต้องซื้อนะ ต้องถือออกไปนะ มันไม่ใช่เราไม่ได้บังคับ แล้วแต่ บางคนมาแล้วไม่ได้ก็มี เราไม่โกรธ เราจะไม่ด่าลูกค้านะคะ ไม่โกรธไม่ทำหน้าบูดหน้าเบี้ยวใส่ลูกค้าด้วย แล้วแต่คุณชอบ เห็นไหม จะหลากหลายรูปแบบหลากหลายทรงไปเลย เข้า100คู่ก็100แบบ เข้า200คู่ก็200แบบอะไรอย่างเงี้ยมันจะไม่ซ้ำของมือสองมันจะไม่ตายตัวจำไว้เลย นะคลิปนี้ก็ประมาณ120 130คู่ เห็นไหม ดูดิ ใหญ่จริง ใหญ่มาก คือสภาพต้องดีด้วย แล้วก็พื้นต้องเต็มด้วยนะ นอกจากจะใหญ่แล้วพื้นต้องเต็มด้วย หมดแล้วคลิปนี้ก็เมื่อกี้พี่น้ำก็เปิดให้ดู2กระสอบแล้วประมาณ120คู่130คู่นะ รอบนี้ ก็ใครที่สนใจก็อย่าลืมโทรเลยนะ เบอร์โทรอีกรอบหนึ่งเบอร์พี่ชัดนะคะ 0875013868 เบอร์พี่น้ำก็ 0851214899 สนใจสินค้าก็โทรสอบถามได้ตลอดนะคะ นัดวันเข้ามาคัดได้เลย ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าว่าจะมี อะไรมารีวิวให้ดูนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ